I need your love, I need your time. When everything's wrong, you make it right. I feel so high, I come alive. I need to be free with you tonight. I need your love.
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็กลับมาพบกับผม KURUMI gamer เช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็มีกิจกรรมใหม่ชื่อสวนลึกจากทะเลนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะแนะนำเกี่ยวกับตัวกิจกรรมตัวนี้นะครับ ดูว่าต้องการแลกของอะไรแล้วก็เทคนิคการเล่นในด่านบางด่านนะครับผม โอเคงั้นเราไปเริ่มกันเลยนะครับ งั้นกดเข้าไปเลยนะครับ อยู่ตรงข้างๆอัญเชิญนะครับ โอเคนะครับ มันก็จะมีภายใต้น้ำชุ่มนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ อันนี้นะครับ ด่านนี้เป็นพิเศษหน่อยนะครับ ทุกด่านเนี่ยปกปกติทุกกิจกรรมอะครับ มันจะเป็นแบบด่านปกติก่อน แล้วก็อาทิตย์ต่อไปเปิดด่านพังทลายนะครับ อันนี้มันเปิดเป็น หนึ่งถึงแปด ด่านก่อนนะครับ แล้วก็เปิดทั้งพังทลาย แล้วก็เปิดทั้งปกติเลยนะครับผม สำหรับด่านที่ผมจะแนะนำก็คือด่านที่หนึ่งนะครับผม มันเป็นด่านตีมอนล่องหนนะครับ ลองเข้าไปเลยนะครับ ผมปิดออโต้ก่อนนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวพอผมลงตัวไปเห็นไหมฮะ มันจะมีหมอกขึ้นมานะครับ แล้วก็เขาจะบอกว่าไอ ให้กำจัดสามตัวนะครับผม อันนี้พอผมลงตัวนี้ไปนะครับ ต้องผมแนะนำให้ใช้แบบเป็นตัวพวกตีหมู่นะครับผม พอมันจะตีได้ทุกตัวเลย พอตีครบตามกำหนดตัวครับ มันก็จะจบนะครับสำหรับด่านนั้น ส่วนด่านที่แปดนะครับ มันจะมีอยู่สิบแปดตัวนะครับ ค่อนข้างกินเวลาประมาณหนึ่งเลยนะครับผม ดังนั้นนะครับ ทีมที่ผมแนะนำให้เล่นในด่านนี้ก็คือทีมนักเวทนะครับผม โอเค ต่อไปนะครับ เราไปดูเรื่อง quest กันนะครับ quest ก็เหมือนเดิมนะครับ พยายามให้ทำทุกอันนะครับ แล้วก็ความสำเร็จเคส quest เหมือนกันนะครับ สิ่งที่ผมแนะนำก็คือ ให้ได้รองเท้าคู่นี้มานะครับ เป็นรองเท้าที่ดีมากนะครับสำหรับสายโจมตีนะครับ ใส่ได้ทุกตัวเลยนะครับ เราเข้าไปดูที่แลกเปลี่ยนกันนะครับ ผมจะแนะนำสินค้าที่ควรแลกนะครับ ตอนแรกก็คือชุดนี้นะครับ ชุดเซตงานราตรีโมดิกนะครับ แล้วก็ skin นะครับ แนะนำให้แลก แล้วก็จารึกนะครับ ทั้งรองเท้าแล้วก็ทั้งเกราะนะครับ ให้แลกไปเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ผมแนะนำให้แลกซากุระโรยนะครับ เป็นอาวุธ แล้วก็ หลักฐานคัดเลือกนะครับ แล้วก็หลักฐานอัญเชิญนะครับ แล้วก็เศษสารพัดนะครับ และที่เหลือผมแนะนำให้ไปแลกเป็นดินแดนสาบสูญนะครับ พวกอุปกรณ์ตัวอื่นที่ไม่ใช่ซากุระโรยไม่ต้องเลยนะครับ เพราะพวกดาบกุหลาบครับ หรือว่าคริสตัลบุกเบิกนะครับ ผมว่ามันค่อนข้างไม่คุ้มนะครับ โอเคนะครับ งั้นเดี๋ยวผมจะแลกตัวเสื้อนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
こんなお天気の日はいつも。
นี่ครับเป็นเสื้อครับผม เสื้อต้องใช้จารึกสีแดงนะครับ ส่วน skill ก็เขาบอกว่าถ้าเกิดผู้ใช้เนี่ยมีพลังมากกว่า สิบห้า ก็คือค่าเรียกมากกว่า สิบห้า นะครับ เมื่อได้รับ damage สังหารก็คือ damage ที่ทำให้ตายนะครับ อย่างเช่น พวก damage เดี่ยวแรงๆครับที่ทำให้คุณตายได้ ก็จะลดพลังศัตรู ห้า แต้มนะครับ ก็คือลดค่าเรียก ห้า แต้มนะครับ แล้วก็จะเกิดผลแค่ครั้งเดียวนะครับ ดังนั้นมันใช้กับตัวอมตะไม่ได้นะครับ ผมคิดว่ามันก็ใช้ได้นะครับ ผมว่าไม่ไม่แย่นะครับ ถ้าเอามาใส่กับพวกเซเลน่านะครับ ถึงแม้จะติด passive ครั้งเดียวนะฮะ ผมก็ว่ามันก็ยังดี เพราะว่ามันได้ เอช พี กับป้องกันค่อนข้างสูงมากนะครับผม
もう病気のか。
ต่อไปเราก็ไปดูตัวพิเศษกันนะครับ ตัวในตู้อัญเชิญนะครับ ผมจะกดแค่สองโลเท่านั้นนะครับ ถ้าออกก็พอเลยนะครับ อันนี้ก็ที่มีก็มีโซเนียนะครับ มีฟีบี้ ฟานติว่า แล้วก็ซ่านหมิงหมิง หมิงอ่ะเอาก็ได้นะครับ ฟีบี้เอาได้ครับ โซเนียเอาได้ ฟานติว่าเอาไม่ได้นะครับ ดังนั้นถ้าผมได้ฟานติว่าถือว่าเกลือมากนะครับผม โอเค งั้นเราไปกดกันสิบครั้งแรกเลยนะครับโอเคนะครับ สิบครั้งแรกก็ เกมมันก็โหดร้ายเป็นเรื่องธรรมดานะครับผม ก็เลยได้ เอส อาร์ มาเป็น สี่ ตัวแทนนะครับ อันนี้การันตีนะครับ ก็ถ้าเกิดได้มานะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาไปปั้นเลยนะครับผม อันนี้นะครับเรามาดูกันนะครับ ตัวที่สองผ่านไปครับผม ตัวที่สามก็ยังไม่มานะครับ สี่ครับไม่มา ห้าครับ หกครับผม โอ้โอ้โอ้ สุดยอดเลยครับผม ฟานติว่า สุดยอด สุดยอดครับ เรามาลุ้นให้ออกสองตัวกันดีกว่าครับผม ลุ้นมากเลย ที่บ้านเรียกไม่น่าออกนะครับ ดูจากลักษณะแล้ว โอ้ ฟานติว่ามาทำไมกันครับเนี่ย ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำกิจกรรมส่วนลึกจากทะเลนะครับ แล้วก็สุ่มโซเนียไปหนึ่งรอบสองรอบนะครับผม ก็ถ้าสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
違うかも。千里の道は一歩から。石のように硬いそんな意志で、君も曇れば大和なでしこ。死ぬ気で、いや死ぬ気で。